ศิลปะ ป สาม สาระที่หนึ่ง ทัศนศิลป์ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง สังเกตสู่สร้างสรรค์ ภาพวาดในงานทัศนศิลป์มีรูปร่าง รูปทรง เส้น สี และพื้นผิวที่แตกต่างกัน บางครั้งศิลปินก็ได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างงานศิลปะจากสิ่งที่เห็นในธรรมชาติ หนึ่ง ทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อมและในงานทัศนศิลป์ หนึ่งจุดหนึ่ง ทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามีรูปร่าง รูปทรง เส้น สี และพื้นผิวที่แตกต่างกัน รูปร่าง หมายถึง สิ่งที่ประกอบด้วยความกว้างและความยาว รูปร่าง มีรูปร่างทรงกลม รูปร่างรี รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปทรง หมายถึง สิ่งที่ประกอบด้วยความกว้าง ความยาว และความหนา รูปทรง มี รูปทรงกลม รูปทรงรี รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงกระบอก เส้น เป็นสิ่งสำคัญในการแสดงรูปร่าง รูปทรง ความตื้นลึก และแสงเงา มีเส้นตรง เส้นโค้ง เส้นหยัก เส้นคด สี คือ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ในงานศิลปะ ให้สะท้อนความรู้สึก เช่นเดียวกับสีตามธรรมชาติ พื้นผิว คือ ลักษณะของสิ่งต่างๆที่สามารถสัมผัส จับต้อง หรือมองเห็นได้ เช่น ขรุขระ หยาบ ละเอียด ด้าน มัน เป็นตุ่ม เป็นหนาม หนึ่งจุดสอง ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์ ภาพวาดในงานทัศนศิลป์ที่เห็นมีรูปร่าง รูปทรง เส้น สี และพื้นผิวที่แตกต่างกัน ภาพลูกไก่สองตัวกินอาหารเป็นภาพเขียนง่ายๆ แสดงถึงท่าทางการกินที่แตกต่างกัน ระบายพื้นภาพเป็นสีเหลือง เขียนภาพด้วยเส้นสีแดง ระบายสีปีกหาง หางหงอนปากและขาด้วยสีแดง ภาพนี้ส่วนใหญ่ใช้เส้นโค้งมีเส้นตรงบางบ้างบริเวณหางและขา ภาพชีวิตสัตว์ทะเล เป็นภาพเขียนที่ง่ายๆ สวยงาม แสดงให้เห็นถึงสัตว์ทะเลชนิดต่างๆ เช่น ปลาดาว ปู หอย ชนิดต่างๆ ระบายพื้นภาพหลายสี ทะเลมีสีฟ้า ฟ้าคราม ท้องฟ้ามีสีฟ้า และมีการวาดสาหร่ายทะเลเป็นเส้นยาวๆ รีๆ ทำให้ดูเหมือนมีพื้นผิวที่เรียบลื่น สัตว์ทะเลมีสีแดง ชมพู เหลือง และขาว สัตว์ที่มีสีชมพูและแดงจะเด่นขึ้นมา สอง การจัดกลุ่มของภาพตามทัศนธาตุที่เน้นในงานทัศนศิลป์ เราสามารถจัดกลุ่มงานทัศนศิลป์โดยใช้เส้น สี รูปร่าง รูปทรง และพื้นผิวเป็นตัวกำหนด ภาพสีจะเน้นทัศนธาตุที่ต่างจากภาพลายเส้น คือเน้นการใช้สีสันในภาพ สีที่ใช้อาจเป็นสีเทียน สีไม้ สีน้ำ หรือสีโปสเตอร์ ซึ่งในการสร้างงานทัศนศิลป์ นักเรียนสามารถถ่ายทอดความคิดลงบนภาพได้อย่างหลากหลาย โดยเน้นการใช้ทัศนธาตุที่แตกต่างกัน สาม รูปร่าง รูปทรงในงานออกแบบ ในบ้านและในโรงเรียนมีสิ่งของเครื่องใช้ที่มีการออกแบบให้มีรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกัน เพื่อความสะดวกในการใช้งานและเพื่อความสวยงาม จบแล้วค่ะ